วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีขอให้ผู้ปกครองช่วยแนะนำบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ผู้ชมครับ หายกันไปนานนะฮะผมบอกว่าผมจะทำ Minecraft แต่ทำไมผมมาเล่นเกมนี้เหรอ ผมบอกตรงผมยังไม่พร้อมนะฮะ Minecraft พอดีว่าผมจะบอกว่าตอนนี้ผมไม่ได้กลับใต้นะเนื่องจากแม่ของผมนะฮะไม่สบายนะครับ ก็นะ เรามาเล่นเกมคลายเครียดโดยการขับรถบัสรับส่งผู้โดยสารดีกว่า ซึ่งผมจะบอกว่าตอนนี้รถบัสผมสภาพแม่งเละเทะชิบหายแล้ว แต่ว่าพอออกจากเกมกลับเข้ามารถบัสมันก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะฮะ โอเค เราไปเดินทางกันดีกว่า นะ ก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานแสนนานเลยนะฮะ ได้กลับมาเล่นสักทีนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเล่น Minecraft ตอนนี้ผมมาอยู่ที่นอกเมืองนะครับ ผมจะไปที่เมืองนี้นะฮะ เมืองปราก้าแล้วกันนะ <laughs> จะมาทำ quest สักหน่อยนะ ก็เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่เข้าเมืองแล้วกันเนาะ จะได้เร็วๆนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้าถึงเมืองแล้ว แต่ก่อนอื่นผมขอแวะไปซ่อมรถก่อน เดี๋ยวนะ ที่ซ่อมรถอยู่ช่องกลางใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมตรงไปซ่อมรถนะครับ เพราะว่ารถผมเสียหายยับเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปซ่อมรถกันก่อน ผมจะรีบวิ่งฝ่าไฟแดงไปนะครับ แล้วไฟเขียวแม่งไม่ออกไอเวน เออทำได้อย่างนี้สิว่า โอเค เดี๋ยวผมเลี้ยวไปซ่อมรถก่อน เพราะรถผมมันเจ๊งแล้วนะครับ ไฟเขียวเราก็วิ่งไปด้วยความเร็วสูง ไฟแดงก็ฝ่าไปโดยไม่ต้องเกรงกลัวกฎหมายนะครับ เอาละเดี๋ยวผมเลี้ยวมาซ่อมรถก่อน <laughs> นะ เพราะมันขึ้นสีแดงเนี่ยแสดงว่ารถเราเสียหายหนักมากนะฮะ ผมไม่อยากจะบอกว่าเบื้องหลังนี่ผมเอาซะรถเละเป็นไม่เหลือเศษเลยนะครับ พังแบบด้านข้างนี่ยุบเลยนะฮะ โอเคไป เราไปรับผู้โดยสารเดี๋ยวจะตัดให้นะฮะ ไม่ต้องกลัว โอเค มาถึงละ เดี๋ยวเราจอดรับ เราไปรับ quest กันดีกว่า รับ job นะ รับ quest กันเลย เอาละ เอาเมืองไหนดี อันไหนเงินเยอะกูก็เอาเมืองนั้นนะครับ อันนี้ดีกว่าเมือง บราสอะไรไม่รู้ 20,000 กว่าบาทนะ เอ้ย 20,000 กว่ายูโรนะ เขาเรียกเป็นยูโรแล้วกันเนาะ เพราะวันนี้มันยุโรปเงินของเขาจะเป็นยูโรนะฮะ ก็ระยะทาง 853 กิโลเมตร อ่ะ เอาเลย เสียงผมนี่รู้สึกว่าหลังๆนี่จะเหมือนดาราแล้วนะเนี่ย <laughs> รู้สึกเหมือนผมรู้สึกว่าเสียงผมเหมือนดารานะครับ แต่ผมไม่ขอพูดชื่อแล้วกัน เดี๋ยวเราจะโดนดราม่านะครับ ไม่ใช่อะไร นะ ก็หายกันมาเป็นเดือนนะ ไม่ได้แคสเกมมานานแสนนานเลยนะครับ ก็เลยเนาะ งานมันเยอะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ตอนนี้น่าจะมีเวลามากขึ้นแล้วแหละ ก็เลยขอมาแคสเกมแล้วกันเนาะ ก็ไม่ได้แคสมาเป็นเดือนเลยนะครับ ไป เราเดินทางกันดีกว่า ระยะทางประมาณเมืองไหนได้วะเนี่ย ก็ไกลพอควร เราออกเวลา3 ทุ่มใช่ไหม เราก็น่าจะไปถึงประมาณเช้าๆ เราก็จะไม่รีบนะฮะ มันก็จะเหยียบความเร็วแค่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ไปเดินทาง หวังว่าจะไม่มีอุบัติเหตุนะ เดี๋ยวดูระยะทางก่อนเผื่อจะได้แวะเติมน้ำมันได้ โอเค ผมว่าแวะเติมตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่า ค่อยๆไป จะต้องไปอย่างระมัดระวัง ผมจะไม่ให้ชนอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะพยายามให้เกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุดนะครับ ไฟเขียวอยู่ก็ซิ่ง อย่าเพิ่งแดงนะ โอเค แวะเติมน้ำมันตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ จริงๆรถมันก็แรงอยู่นะ เอ้ย อย่าเพิ่งไฟแดง โอเค แจ่ม อ่ะ แวะเติมน้ำมันกันก่อน อย่าชน โอเค ค่อยๆจอด อย่างสนิท โอเค เดี๋ยวนะ สต็อป ทุกครั้งเวลาเติมน้ำมันผมต้องตัดต่อไม่ใช่เพราะมันจะมีโฆษณาแทรกนะครับ ก็เลยต้อง โอเค เปิดไฟ ตอนนี้เวลา สองทุ่มสามสิบกว่านาทีนะฮะ เราก็จะไปเรื่อยๆนะ สปีดรถผมว่าหลังๆมันแรงขึ้นนะ เหยียบแป๊บเดียวพุ่งถึง100ได้เลยอ่ะ มันแรงขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะครับ โอเค ไปเรื่อยๆครับ ชิวๆครับ ความเร็วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค ความเร็ว101นะฮะ กำลังสบายครับ วิ่งไปเรื่อยๆ พยายามจะไม่ให้มีอุบัติเหตุนะฮะ วิ่งชิดขวาไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้แวะปั๊ม ผมว่าผมวิ่งชิดซ้ายน่าจะถนัดสุดแล้วผมถนัดชิด ซ้ายไม่ใช่ชิดด้านนี้เอ้ยชิดขวาด้วยถนัดชิดขวา โอ้แต่100ก็เร็วอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่ไม่เร็วนะเร็วนะ ก็อย่างนี้ก็คือผมเรียนรด.จบแล้วนะฮะ <laughs> ก็ผมจะเล่าประสบการณ์รด.ปี1นะก็ไม่ได้เรียนอะไรมากครับฝึกระเบียบแถวนะกลางแดดนะ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่า ได้เรียนยิงปืนนะครับผมยิงปืนฝึกระเบียบแถว วิชาปฐมพยาบาลเบื้องต้นเวชกรรมนะครับแล้วก็ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะฮะ ก็สนุกดีครับกับการโดนเพื่อนแกล้งปั๊มหัวใจแบบแรงๆนะฮะ สนุกดี ยิงไอ้ฝึกยิงปืนนี่ผมโคตรเซ็งเลยนะถูกไหมครับทำไม ผมจะบอกว่าผมเป็นมือปืนเป้าสะอาดนะครับ <laughs> ยิงไม่แม่งไม่โดนที่อะไรเลย <laughs> โคตรเซ็งเลย นะฮะ รู้สึกว่าปืนที่ใช้ก็จะเป็นปืนในเนี่ยฮะอะไรวะ ปืน.22เอ้ยมันคล้ายๆ M16 นะฮะ แต่มันจะเป็นลูกกระสุนแบบ.22นะฮะ คือมันจะ ไม่เหมือน ปืนกระสุนจริงนะมันเป็นกระสุนหัวยางนะครับผมบอกตรงผมจับดูแล้ว แล้วมันเล็กมากประมาณ กี่เซนได้วะ ประมาณ เกือบ1นิ้วอะประมาณ1นิ้วได้เลยอะประมาณนั้นเลยเกือบ1นิ้วอะกระสุนก็จะไม่ใหญ่มากนะจะเล็กๆนะครับอัดเข้าไปแล้วยิงทีนัดบรรจุทีละนัดแล้วยิงนะเขาไม่ได้ใส่แบบแมกกาซีนมาให้นะฮะ ค่อยใส่ทีละนัดแล้วยิงนะเสียงปืนก็ดังพอสมควรนะแต่ว่ามันเป็นลูกแป๊กไงมันเป็นลูกหัวลูกยางมันเลยไม่แรงมากนะครับ แต่ถ้าเป็นกระสุนจริงอ่ะอันนั้นแหละครับดังจริงนะฮะ แต่ปี2ก็บอกว่าน่าจะได้ปี3ที่ว่าไปเขาชนไก่ก็น่าจะได้ยิงกระสุนจริงอะเนาะ แต่กระสุนจริงเนี่ย ของแท้แม่งดังแน่นอนนะครับ ดังแบบปั้งเลยอะและเขาให้บรรจุแมกกาซีนแล้วตั้งยิงรัวๆแน่เลยผมว่า เพราะว่าปืน M16 จริงๆมันยิงรัวนะมันเป็นปืนยิงแบบ ประมาณนั้นเลยนะ โอเค ไม่รู้ว่า part นี้จะมีเสียงเซ็นเซอร์ไหมนะครับเพราะว่า part ก่อนหน้านู้นผมก็ใส่เสียงเซ็นเซอร์ไปเยอะเพราะว่าคำหยาบหลุดเยอะนะ part นี้คงไม่น่ามีเท่าไหร่ ชิลมากครับ <laughs> แบบไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน ตอนนี้กูมาถึงเมืองอะไรแล้วเนี่ยเอ้ยเฟอร์แนน
เกมอสุรา
โอเค ตอนนี้กูมาถึงไหนแล้วเนี่ย ก็ที่ที่ผมไปเรียนรด.ก็คือป.1001 รอนะหรือปืนใหญ่ที่1รักษาพระองค์นะฮะที่ผมไปเรียนรด.นะครับ ก็อยู่แถวถนนประดิพัทธ์นะอยู่ติดทางรถไฟเลยนะครับออกจากสามเสนมานิดหน่อยนะครับ นะฮะก็อาจารย์เขาก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะเขาก็มีโหดบ้างแต่ก็ไม่ได้มากมายตามที่คิดนะน้องๆน้องๆม.3 ที่จะขึ้นม.4 ปีหน้าฟังไว้เลยนะฮะเรียนรด.นะครับมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่ถ้าเราอยู่ในระเบียบเราก็จะไม่มีปัญหานะครับ เขาก็สั่งทำโทษแหละแต่ถ้าทำโทษของเราเขาก็ไม่ได้ร้ายแรงนะเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะฮะ เขาจะนับเป็นยกนะครับเขาจะสั่งแบบ5ยกเขาก็จะ ให้เราทวนคำสั่งก็5ยกประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีท่าพระราชทานใหม่นะที่ใช้ในการทำความเคารพก็คือ ยกอกอึบนะฮะเขาจะสั่งตรงหน้าวัญญหัตถ์วัญญหัตถ์ยกอกอึบประมาณนี้นะฮะ ก็ นะครับสนุกนะฮะ <laughs> เด้งอกขึ้นแล้วก็อึบก็คือเหมือนแบบสะบัดหน้าเล็กน้อยกัดฟันแล้วสะบัดหน้าฮึบอย่างนี้นะฮะเหมือนเราเมินแฟนนะครับ <laughs> ทหารเขาก็ตลกดีนะ เขาก็ไม่ได้ โหดร้ายนะเขาก็ตลกเฮฮาดีนะครับ แต่ว่าปีหน้าผมจะไม่ได้เรียนที่นี่แล้วแหละปี2ผมต้องไปเรียนที่ศูนย์วิภาวดีนะ ศูนย์รักษาดินแดนศูนย์ใหญ่นะครับ ก็ศูนย์ใหญ่ก็รู้สึกว่าเรื่องอาหารการกินเขาค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะเห็นผมไปมาครั้งหนึ่งแล้วตอนที่ไปสอบรด.นะฮะ ที่ศูนย์ใหญ่นะครับดีครับอาหารการกินของกินเยอะแยะแต่ที่ศูนย์ที่ผมไปเรียนอาหารมันจำกัดเพราะจริงๆมันเป็นแค่ค่ายทหารธรรมดาไง อาหารมันก็เลยค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะครับ ไม่ได้แบบว่า ยังไงอะ ไม่ได้แบบว่าหรูหราอะไรมากอย่างน้อยก็มีข้าวกินอะผมซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างกินผมก็อิ่มเลยนะฮะจริงๆมีข้าวอย่างอื่นด้วยนะแต่ผมทานไม่ได้เพราะเป็นมุสลิมเป็นหมูนะฮะ ก็เลยทานไม่ได้นะครับ แต่ว่าไก่ย่างเนี่ยผมกินแบบอิ่มหนำสำราญนะน้ำกะร้านกาแฟก็มีนะครับ นะฮะ ดีจริงๆฮะ บอกเลยเรียนรด.ไม่ได้ลำบากยากเย็นนะครับถ้าเราตั้งใจแล้ว ทุกอย่างมันก็ดีนะฮะ โอเคผมปิดไฟก่อนเพราะมันสว่างแล้ว เอ๊ะตอนนี้ผมวิ่งถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ใกล้ถึงเมือง อะไรเนี่ย <laughs> อัมสเตอร์ดัม อ่านไม่ออกเว้ย ผมจะพยายามไม่ให้มีอุบัติเหตุนะครับ เฮ้ย เบรกเบรกเบรกเลย โอ้ยังไม่มีอุบัติเหตุเลยนี่หว่า แจ่มนะรู้สึกทางนี้น่าจะไม่มีอะไร เอ้า เฮ้ย โดนหักเฉยเขาให้วิ่งเท่าไหร่วะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูป้าย โอเค ไปต่อ ก็ชุดแล้วก็เรื่องชุดรอดอนะครับ บอกตรงว่า มันก็ใส่ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อน สมัยก่อนมันจะเป็นกระดุมนะครับ เป็นกระดุมติด คราวนี้เป็นแบบซิปเลยนะฮะ ง่ายแล้วก็ไม่ต้องเอาเข้าในกางเกงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นเนาะ แถมเรื่องรองเท้าคอมแบทก็เขาก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะ รู้สึกมันจะสั้นลงกว่าเมื่อก่อนด้วยนะครับ ใส่สบายนะคอมแบท แต่ถุงเท้าโคตรแน่นเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็หัวเข็มขัดก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ไม่ต้องอะไรมาก เพราะมันเป็นทองปลอมนะครับ ไม่ใช่ทองจริงนะครับ ก็เลยไม่ต้องดูแลอะไรกับมันมาก ก็แค่เช็ดความสะอาดก็พอนะ ไม่ต้องใส่น้ำมันทองลงทองเหลืองนะฮะ เพราะมันไม่ใช่ทองจริงแล้วไง แล้วก็หนังสือคู่มือในการเรียนก็ ดีนะฮะ <laughs> มีเล่มหนึ่งผมมี2เล่มนะ รู้สึกจะมี2เล่ม ตอนนี้ผมมาถึงเมืองหนึ่งแล้วนี่หว่า รู้สึกผมโม้เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ คุณผู้ชมครับ โอเค ตอนนี้รถไฟก็กำลังจะมานะครับ <laughs> ก็วิ่งมาไกลพอสมควรเลยนะ รถไม่มีเสียหาย ผู้โดยสารมีความสุขตลอดเส้นทางนะครับ ขบวนยาวพอสมควรนะ เห็นรถไฟแล้วกูอยากนั่งเลย ไอ้ห่าแม่งไม่ได้ไปนะฮะ แม่ก็ไม่สบายนะครับ ค่อยๆออกตัวนอน ผมมีอาการเจ็บตาขวานะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ช่วงนี้โควิดก็ระบาดน้อยลงแล้ว คิดว่าน่าจะได้กลับใต้ ไม่ได้กลับซะงั้นเลยครับ อ้าวเหี้ย อุตส่าห์รักษามาอย่างดีชนจนได้เว้ย เอ้ย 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 อุตส่าห์รักษามาอย่างดีตลอดทางเลย ต้องไปซ่อมที่เมืองนู้นซะละ แม่งหักหลบไม่พ้นนะฮะ โอเคไฟเขียวอยู่ ไปเหยียบกันต่อ เข้าโค้งอย่าใช้ความเร็วถึง 70 นะ ไม่งั้นแม่งรถคว่ำแน่นอนนะครับ ประมาณ 60 ก็เสี่ยงคว่ำแล้วแหละ โอเคเหยียบประมาณนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย9 โมงแล้วนี่หว่า โหลดนิดนึง โหลดแมป โอเคใกล้ถึงเมืองแล้วนั่นแล้วนี่หว่า คงไม่ต้องนั่นแล้วมั้งน้ำมันเนี่ยค่อยไปเติมระหว่างค่อยไปเติม ที่นี่นะเพราะผมอยากทำอีก quest หนึ่งนะครับให้มันยาวหน่อยคลิปนี้นะฮะ โอเคใกล้ถึงละ ชิวๆครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แต่รถผมก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะ โอเครู้สึกผมจะเล่นเกมนี้จนคล่องแล้วแหละ นี่ผมขับ101มาตลอดทางเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคเบรกเอ้ยเบรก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  โอเคครับ50เรียบร้อย ผมโดนหักไปแค่ 1,281 ยูโรเองเหรอเนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้เยอะมากนะ นี่เราก็มาถึงเลเวลที่เกือบ 11 แล้วนี่หว่า โอเค อ่ะ ทำอีกสัก quest หนึ่งนะครับ ไปไหนดี อันไหนเงินเยอะก็ไปอันนั้นนะฮะ เฮ้ย ไปเบอร์ลินดีกว่า 706 กิโลแต่ได้ตังค์เยอะ ไปกรุงเบอร์ลินนะฮะ ใกล้ๆ ไม่ไกลมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดโซนนี้ออกนะฮะ โอเค ผู้โดยสารขึ้นรถเรียบร้อย พร้อมออกเดินทาง ก็ระยะทางก็ไม่ไกลนะ ประมาณนี้เองนะ แต่ได้เงินเยอะก็เอาสิครับ รออะไร แต่ก่อนอื่นกูขอแวะเติมน้ำมันก่อน น้ำมันกูจะหมดแล้ว อ๋อ น้ำมัน ออกมาก่อนแล้วก็ ไปเติมก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวแวะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันผมจะหมดแล้วนะครับ ค่อยๆเหยียบไป เอ๊ะ ตรงนี้มันไม่มีไฟแดงนะ เติมก่อนนะฮะ วิ่งมาไกลแล้ว น้ำมันไม่ได้แตะเลยนะครับ โอเค เติมชึบ ชึบ โอเค ไป ออกเดินทาง ปึ๊ด โอเค พ้นไป โอเค ใช้ความเร็ว 50 นะ กำลังไปสบายๆ ผมจะพยายามทำตามกฎให้มากที่สุด นะครับ เพื่อความปลอดภัย พ้นเครื่องนั้นปุ๊บก็เหยียบเลย โอเค ตั้งความเร็วไว้100นะครับ แล้วก็วิ่งกันยาวๆ ไป ชิวๆไหลๆ นะครับ มันต้อง loading map แน่เลย โอ้ผมก็ใกล้ถึงเมืองไอ้นั่นละ แต่ก็จากตรงนี้ไปก็ไกลพอสมควรนะ จากเมือง ไอ้นั่นนะฮะ ไปครับ เดินทางกันยาวๆ โอเค ค่อยๆเหยียบ ตอนนี้ก็เวลา 15 นาฬิกานะฮะ อ่ะ เดินทางกันต่อ ผมจะพยายามนิ่งๆ เงียบๆ สักนิดนึงนะครับ จะพยายามรีบนิดนึง เพื่อให้ไปถึงที่หมายอย่างรวดเร็ว ต้องไปเจอรถไฟอีกใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมตัดตอนรถไฟไปแล้วกัน จะได้เร็วนะฮะ โอเค เมื่อกี้ก็พลาดท่าเฉี่ยวกับไม้กั้นรถไฟนิดนึงนะ คือผมรีบออกไปนิดนึงไง แล้วมันยกไม่ทันพ้น ผมก็เหยียบออกเลย มันก็เลยชนปั้งเข้าเลยเมื่อกี้เต็มๆ เอาล่ะ เดินทางกันต่อ ไป พาร์ทนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เฮ้ยเฉียว โอเคเราก็เปิดไฟแล้วนะฮะ เดินทางกันต่อครับ ใช่ไหม ปื๊ดเบรก โอ้ยเกือบชนเมื่อกี้ดีนะที่เบรกทัน ไอ้เหี้ยแม่งสองดอกเลยสัส ไป ถึงไหนแล้ววะเนี่ย โอ้โหอีกไกลเลยฮะ อ่ะ ยังไงแล้วกัน ผมจะตัดให้ส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้ผมมาถึงเมืองแล้วผมบอกตรงเมื่อกี้ตอนที่ผมตัดไปผมเหยียบมิดเลยเว้ย ตอนแรกผมขับ100มาตลอดทางใช่ไหม แต่พอผมตัดต่อปุ๊บเนี่ยตอนที่ผมตัดออกไปอ่ะ ผมเหยียบ120เลยนะฮะก็ได้ถึงไวนะครับ แล้วก็ไปเฉี่ยวกับรถอีกคันหนึ่งมาทำให้รถเสียหายเล็กน้อยแล้วก็ไอ้นั่นนะครับ ยังไงอะรถไอ้ความสุขผู้โดยสารลดไปนิดนึงเลยนะฮะ ถึงละ โอเค ถึงอย่างปลอดภัย โอเค โดนหักไป 4,382 ยูโรนะฮะ โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ดับเครื่องรถให้เรียบร้อย โอเค ได้เงินมาแสนกว่า แต่บอกตรงนะ ทำไมผมซื้อรถไม่ได้วะเนี่ย อ๋อ มันเขียนว่า invite a friend to unlock คือยังไงวะ เดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบแล้วกันเนาะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย